มาแล้วครับ มาแล้วฝนครับฝน ฝนครับพี่น้อง บรรยากาศยามค่ำคืนเด้อ นอนครับนอนบรรยากาศมื้อนี้นอนแซ่บๆ กลับจากเพชรบูรณ์ครับพี่น้อง กลับจากเพชรบูรณ์มาฝนกระตก ลมแห้งครับพี่น้อง ฝนตกครับฝนตกฝนตก ฝนตก ฝนตกฝนตกฝนตก ต้นไม้ชุ่มชื้นแล้วครับต้นไม้ ฝนตกครับฝนตกโอ้ย ลมแห้งครับพี่น้องลมแห้ง นอนสบายสบายนะครับคืนนี้ บรรยากาศครับฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกยามค่ำคืน นอนครับนอน ไปพี่น้องนอนบรรยากาศดีปะนี้นอนนอนนอน